สวัสดีครับทุกคนพบกับคลิปสอนประกอบคอมนะครับวันนี้ปก็จะพามาประกอบคอม ค่ายแดงสุดคุ้มนะครับสามารถเล่นเกมได้ทำงานตัดต่อ stream นั่นนี่ได้หมดเลยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดนะครับไม่ได้เอาคลิปเก่ามา rerun เนาะเพราะว่าแอดป๊อกลงคลิปสอนประกอบคอมไปแล้วล่าสุดน่าจะสักประมาณ 2-3 คลิปที่ผ่านมานะครับแล้วรู้สึกว่าเอ้ยกระแสตอบรับดีเว้ยเฮ้ยมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับแอดป๊อกก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปสอนประกอบคอม กันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันจริงๆก็ถ้ากระแสดีนะครับยอดวิวดี 1,000 up ตลอดเนี่ยเดี๋ยวแอดป๊อกก็จะมาทำคลิปประกอบคอมให้ดูกันบ่อยๆนะครับถ้าใครชอบนะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์แชร์เป็นกำลังใจให้แอดป๊อกด้วยนะครับแอดป๊อกจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแนวประกอบคอมมาให้เพื่อนๆได้ดูบ่อยๆนะครับอ่ะในส่วนของรายละเอียดราคาดูใต้คลิปได้เลยนะครับซื้อร้านแอดป๊อกเนี่ยแอดป๊อกก็จะลง Windows ลงเกมให้พร้อมใช้เลยนะครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับถ้าสนใจสามารถทักมาที่เพจทักมาที่ไลน์ก็ได้นะครับหรือว่าใครอยากใช้ส่วนลด Shopee ลด 2,000 4,000 บาทเนี่ยก็สามารถใช้โค้ดส่วนลดได้นะครับถ้าใครอยากคุ้มอยากรอใช้โค้ดส่วนลดเนี่ยก็รอซื้อช่วงที่ Shopee จะแจกโค้ดก็ได้นะครับแอดป๊อกไลน์แอดป๊อกเนี่ยก็เข้าร่วมโค้ดนะเอาละ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนสเปคกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับตัว CPU ตัวนี้เป็น Ryzen 5 5600 นะครับตัวนี้ก็ตัวแรงตัวคุ้มเลยนะครับตัวนี้เป็น6 core 12 thread รองรับเกมในปัจจุบันแล้วก็ในอนาคต ได้อีกยาวๆนะครับหรือว่าจะไปตัดต่อคลิปก็เสร็จไวหรือว่าจะไป stream ทำงานหลายหน้าจอก็ได้ครับผมกับ CPU ตัวคุ้มตัวนี้นะครับต่อมา เมนบอร์ดจะเป็น A520M นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับนี่สามารถใส่แรมได้2แถวใส่ M.2 ได้ใส่การ์ดจอได้อนาคตอัปเกรด CPU อัปเกรดแรม M.2 อัปเกรดการ์ดจอได้นะครับ ต่อมาในส่วนของ SSD M.2 นะครับผมใช้เป็นตัว512 กิกนะครับเก็บข้อมูลได้เยอะนะครับโหลดเกมไวอัปเดตโปรแกรมโยกย้ายไฟล์ขนาดใหญ่ได้ไวมาก แล้วคอมพิวเตอร์ครับผมมาตรฐาน16 กิก bus 3200 นะครับนี่สีดำ ดุดันนะครับแล้วก็พระเอกของเรานะครับผมใครสายเล่นเกมเนาะตัวนี้ก็ RX 6600 สามารถเล่นเกมปรับสูงสูงสุดได้หลายเกมเลยนะครับความแรงถ้าเทียบกับค่ายเขียวก็ประมาณ RTX 3060 ตัว 12 กิกนะครับแต่ถูกกว่าประมาณ 2-3 พันเลยนะครับคุ้มมากๆเลยนะครับกับการ์ดจอตัวนี้ใช้ได้ดีไม่มีปัญหาในส่วนของ power supply ก็เป็น 600 วัตต์เพียงพอต่อการจ่ายไฟให้สเปคคอมที่แอดจะพามาประกอบวันนี้นะครับในอนาคตถ้าอัปเกรดเป็น CPU Ryzen 7 หรือว่าอัปเกรดเป็นตัว RTX 4060 power supply ตัวนี้ก็ยังเอาอยู่นะครับอ่ะในส่วนของใครที่สงสัยเอ้าพี่ทำไมกล่องมันเป็นแบบนี้ก็คือจะเป็นกล่องลดต้นทุนนะครับในส่วนของ CPU เป็น CPU แท้ๆเลยนะครับ มันก็จะลดต้นทุนได้ประมาณสักหลักร้อยครับผมหลัก 1 2 300นะครับ ประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงเวลาราคานั้นนะผมขอดูชิ้นเป็นของใหม่มือหนึ่งประกอบใหม่ทุกอย่างนะครับนายป๊อกเนี่ยมีประกันให้นะครับผมร้านทั่วไปประกัน 7 วันเปลี่ยนของใหม่ใช่ไหม ร้าน adpok จะประกัน 14 วันเลยนะครับ ถ้าของเสียมีปัญหานะครับ adpok ก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยโดยไม่ต้องรอเคลมนะครับ หรือว่าใช้ไปแล้ว 2 ปี การ์ดจอมีปัญหา adpok ก็จะส่งการ์ดจอสำรองให้ไปใช้ระหว่างการ์ดจอตัวหลักรอเคลมนั่นเองนะครับนี่ก็คือการบริการของ adpok แล้วก็มีทีมงานที่ support คอย ให้คำแนะนำดูแลหลังการขายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับอันนี้ป๊อกก็จริงๆช่างประกอบไปนิดนึงก็แหละประกอบเอ้ยเดี๋ยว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 ขอทำคลิป ประกอบคอมหน่อยนะครับ ก็เลย มันก็เลยแกะออกมาจากถุงแบบนี้นะครับจริงๆการ์ดจอก็แกะออกมาแล้วนะครับ เกือบจะประกอบไปแล้ว adpok เบรกไว้เดี๋ยวขอทำคลิปให้ FC ดูนะครับ แต่ CPU รู้สึกว่าแกะหรือยังน่าจะยังไม่ได้แกะนะครับเนี่ยเห็นไหมยังมีซีลอยู่เลย อ่ะแกะมาครับปุ๊บปั๊บ นี่ กล่องก็จะบางๆอย่างนี้นะครับ CPU Ryzen 5 6600 นะครับ แล้วก็สังเกตดูดีนะครับ ถ้าเป็นกล่อง AMD แท้จะมีสติกเกอร์มาให้แต่นี้ตัดสติกเกอร์ CPU AMD ออกไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลดต้นทุนในส่วนที่ 1 แล้วก็กล่องนะครับ กล่องก็จะเป็นแบบกล่องบางๆเลย แล้วก็ไม่ได้แบบมีสีสันโลโก้อะไรมากมายนะครับ คู่มือสีขาวปกติถ้าเป็นกล่องแท้ๆก็จะมีคู่มืออยู่ในกล่องด้วยแต่นี้ไม่มีเนาะ แล้วก็ในส่วนของ sink นะครับ sink ก็ยังเป็น sink แท้อยู่นะครับเห็นปั๊มโลโก้ AMD แต่ถ้าเป็นของ Intel ที่เป็น NZXT อ่ะใช่ปะ N อันนี้ N แต่ถ้าเป็นของ Intel เนี่ยโลโก้ NEXT เนี่ย ตัวโลโก้ sink มันจะไม่เป็น Intel นะมันจะเป็นโลโก้นี่ NEXT นะครับแต่ของ AMD นะครับเป็นโลโก้ AMD ก็เป็น sink แท้นะครับผมเป็น sink แท้แล้วก็ แปะซิลิโคนมาให้เราแล้วนะครับนี่นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรโอเคเตรียมไว้แต่ถ้าใครมีซิลิโคนที่ดีกว่าซิลิโคนที่แถมมากับ sink ก็ใช้ของตัวเองก็ได้นะครับต่อมานะครับการที่เราจะติดตั้ง sink AMD นะครับเราก็ต้องแกะตรงนี้ออกก่อนนะเพราะว่าถ้าไม่แกะมันจะขันน็อตตรงนี้ยึดกับบอร์ดไม่ได้นะครับแล้วบางคนนะครับสงสัยเวลาสั่งประกอบคอมไปร้านเขาก็จะแถมอันนี้ไปให้นะครับบางคนไม่รู้ว่าทักมาถาม adpok ว่า adpok ครับมันเอาไว้ทำอะไรมันต้องติดตั้งไหมไม่ต้องติดตั้งนะครับเพราะว่า sink บางรุ่นมันจะไม่ต้องใช้อันนี้หรือว่าบางรุ่นมันจะเป็นขาเกี่ยวก็คือมันจะเกี่ยวกับตรงนี้ได้เลยเนี่ยเกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาก็จบนะครับก็หลายคนสงสัยน้อยป๊อกก็จะอธิบายไว้แล้วกันนะครับก็ตอนที่เพื่อนๆอัปเกรด sink เนี่ยนะครับก็ต้องดูด้วยว่าเฮ้ย sink ที่เราซื้อมาเป็นขาสี่มุมแบบนี้หรือเปล่าถ้าเป็นขาสี่มุมเนี่ยต้องถอดนี้ออกหรือว่าถ้าเป็น sink ที่มันต้องใช้ขาเกี่ยวก็ใส่ตัวนี้กลับคืนแล้วก็เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวาก็ใช้ได้แล้วนะครับ อ่ะนี่เราก็ ขันน็อตออก โอเคครับทีนี้เราก็จะมาติดตั้ง sink กันเลยเฮ้ยเดี๋ยวลืมติดตั้ง CPU นะครับหยอกหยอกนะทีนี้เราก็กดนะครับกดแล้วก็ดันขวาออกมาอย่างนี้ ปึ๊บ แล้วก็เอา CPU ออกมาจากกล่องได้เลย ชุบ ทีนี้เราก็จะดูเหลี่ยมมันนะครับผมมันจะมี สามเหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับสามเหลี่ยมเล็กๆทีนี้เราก็ ดูตัวมุมเหมือนกันนะครับเห็นไหมมุม CPU มันก็จะมีสามเหลี่ยมเล็กตรงนี้เห็นปะแล้วก็หันให้มันตรงกันอย่างนี้ เห็นไหมตรงกับสามเหลี่ยมตรงนั้นพอดี นะแล้วก็ส่วนขานะผมนี่ต้องระวังนะครับมันจะเป็นขาแบบเป็นหนามนะครับถ้ามันงอโอเคพอดัดง่ายอยู่แต่ถ้ามันหักนี่คือจบนะครับซื้อ CPU ใหม่ได้เลยนะ ทีนี้เราก็วางลงไปแบบนี้ ให้มันลง เรียบร้อยแล้วเราขยับดูเรียบร้อยเราก็งับลงไปเสร็จ ทีนี้เราก็ติดตั้ง ซิงค์ลงไปได้เลยนะครับมันก็จะมีมุมขันน็อตอยู่นะครับแล้วก็วางลงไปแบบนี้ ทีนี้ เราก็ ขันลงครับผมนับ1 2 3นะ1 2 3เราอย่าไปขันให้มันแน่นลงไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่งั้นขานี้มันจะยกแล้วมันจะขันไม่ได้นะครับ1 2 3 4โอเคพอฝั่งนี้เราก็ขันไปได้เลย ฟืบ1 2 3 4 5 6 7 8 9อันนี้คือเราขันเรียบร้อยแล้วนะครับ2มุม ต่อมาฝั่งนี้ก็เราก็นับ1 2 3 1 2 3ทีนี้เราก็หมุนได้เลย มันก็จะ หมุนให้มันตึงๆมือก็พอผมไม่ต้องแบบ หมุนจนแบบบอร์ดแตกนะผมถ้ามันมันแน่นแล้วก็โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ ดู ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า CPU fan ใช่ป่ะเราก็เอาเนี่ย สายไฟพัดลมมาเสียบตรงนี้นะครับเห็นไหม ปึ๊บก็เอาเป็นว่าติดตั้ง CPU กับซิงค์ระบายความร้อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับส่วน สายไฟที่มันโผล่มาแบบนี้นะครับเราก็เอาแอบไว้ตรงน็อตก็ได้มันก็จะเป็นการ ซ่อนสายไฟที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาติดตั้งแรมคอมพิวเตอร์กันนะครับแรมของใหม่มือหนึ่งนะครับแกะกล่องยังไม่ได้ เปิดใช้งานเลย ชุบ เอ้าคือโอ้ยปาดผิดมุมต้องปาดนี้ฟับ โอเคนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นของ XPG นะครับก็ยี่ห้อนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับผม ตอนที่เราปลดล็อกปั๊บปั๊บปลดล็อกแค่ฝั่งตรงนี้นะครับบางบอร์ดนะบางบอร์ดแค่ตรงนี้บางบอร์ดอาจจะต้องสองฝั่ง ทีนี้เราก็ดูสลักดีๆนะครับเราก็ กดลงไปตรงๆแบบนี้เลย ชุบนี่ง่ายๆเห็นปะ ส่วนถ้าใครดูแล้วโอ้ทำไมมันวุ่นวายขี้เกียจจังอยากรอเล่นอย่างเดียวเลยขี้เกียจประกอบนะครับอากาศร้อนด้วยเดี๋ยวหัวร้อนก็ สั่ง adpok ประกอบได้เลยนะครับลงไว้ด้วยลงเกมพร้อมใช้เครื่องสู่ลูกค้าเปิดเครื่องเล่นเกมได้เลยนะครับฝ่าย adpok โหลดเกมได้ครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นการติดตั้ง SSD M.2 นะครับ ต่อเนื่องกันเลยเนาะทีนี้เราก็แกะ ออกมาจากกล่องเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับก็ จะมี ประกอบคอมตู้ปลาแต่งเต็มระบบให้ดูกันอีกหนึ่งเครื่องนะครับฝากนะครับผมฝาก ติดตามด้วยนะมันก็จะมีสลักของมันอยู่แล้วก็เล็งสลักให้มันตรงๆแบบนี้ แล้วเราก็เสียบมันไป ปั๊บนี่ ทีนี้เราก็ เอาน็อตมาขันไว้ตรงนี้ ก็เสร็จนะครับน็อต ดูในเมนบอร์ดนะครับน็อตก็จะอยู่ในเมนบอร์ดเราก็ต้องหาดูก่อน เอาน็อตหายไปไหนวะอ่ะเจอแล้วนะครับน็อตก็เป็นขนาดเล็กประมาณนี้นี่อันนี้เขาแถมมาให้3ตัวเลยนะแถมมาเยอะจังวะทีนี้เราก็เอาน็อตมาขันเลยครับ เรียบร้อยทีนี้ก็เดี๋ยวเอา power supply เข้าไปในตัวเคสกันครับผมฟับนี่ power supply ตัวนี้ก็ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับฟับ ยี่ห้อนี้ก็ดีนะครับ adpok ใช้มาหลาย10เครื่องแล้ว ตัวสายไฟเขาเนี่ยก็จะเป็นสาย ถักนะครับไม่ใช่ว่าสายถักสิมันจะเป็นแบบสายสีดำแบนๆนะครับมันทำให้มันประกอบง่ายจัดสายง่ายนะครับแล้วก็เขาจะแถม cable tie เก็บสายมาให้เราด้วย อันนี้ของใหม่มือหนึ่งครับแกะกันให้ เห็นกันไปเลย มาดูหน้าตาของ supply นะครับนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเห็นไหม สายจะเป็นสีดำนะครับทำให้เวลาเราประกอบเนี่ยประกอบง่ายเก็บสายง่ายแล้วก็ทำให้ตัวเครื่องเนี่ยมันดู สวยงามเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นี่ครับหน้าตาประมาณนี้ครับก็ดู สีดำสวยงามฮารุฮาราดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ในเคสกันครับผมทีนี้เราก็ power supply นะผมมาใส่แบบนี้เลยนะครับพัดลมดูดอากาศ อยู่ข้างใต้นะครับปึ๊บ แบบนี้ ทีนี้เราก็เอาน็อตที่เขาแถมมากับในกล่อง power supply เนี่ยนะครับเอามาขันยึด power supply เข้ากับเคสแค่นั้นเองผมง่ายๆ เดี๋ยวก็จะขอข้ามขั้นตอนนี้ไปแล้วกันนะครับขัน power supply เสร็จปุ๊บก็จะมาเอาเมนบอร์ดใส่เข้าไปในตัวเคสส่วน Back I/O Panel ก็เอามาใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแค่ประกบกันระวังหน่อยแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันบางเดี๋ยวมันจะบาดมือนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันครับต่อมาครับเราก็จะเอาเมนบอร์ดมาใส่นะก่อนที่เราจะเมนบอร์ดเราก็เอาสายไฟเลี้ยง CPU นะครับแล้วก็สายเมนบอร์ดมารอไว้นะมันจะได้ สอดใส่ไม่ยากนะครับแล้วก็ มาเสียบไว้รอเลยก็ได้นะ ก็ดูสลักให้มันตรงกันดีๆนะครับโอเคแล้วก็กดลงไปนะ บางคน อาจจะสงสัยนะว่าเดี๋ยวให้ดูก่อนเอ๊ะ สายไฟเลี้ยง CPU มีแค่4 pin แล้วอันเนี้ย8 pin มันเสียบได้ไหมเสียบได้นะครับสามารถเสียบได้เพราะว่าเขาให้มาเผื่อแล้วหรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้ไหมครับเนี่ยเขาแยกมามันเผื่อกันได้มันใช้แทนกันได้นะครับอันนี้ไม่ต้องเสียบก็ได้เผื่อเอาไว้อนาคตเราอัปเกรดเมนบอร์ดแล้วก็เสียบไปให้หมดเลยก็ได้เช่นกันทีนี้เราก็วางเมนบอร์ดนะครับดูฝาหลัง ให้มันตรงกันกับ แผ่น Back I/O Panel นะครับทีนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราก็เสียบสายไฟเลี้ยง เมนบอร์ดเข้าไป ดังแป๊กเรียบร้อยนะครับแป๊กนี่คือแป๊กเสียบสายลงสลักไม่ใช่แป๊กหักนะครับ ทีนี้เราก็เอาน็อตนะครับมาขันเนี่ย1 2 3 4 4 จุดโอเคแล้วเราก็เคลียร์สายไปข้างหลังให้มันเรียบร้อยต่อมาครับอันนี้ป๊อกก็ มาเสียบพวกสายไฟพัดลมนะครับพัดลมมีอยู่3ตัวเนาะก็มี1 2 3แล้วก็ไฟหน้าเคสนะครับอีก1ส่วนนี้ก็จะเป็นหัวขาวเพื่อที่จะแปลงกระแสไฟจาก power supply เนี่ยเข้ามาเลี้ยงไอ้พวกนี้นะครับเพราะว่าถ้าไม่มีตัวแปลงเนี่ยมันจะใช้ไฟร่วมกันไม่ได้นะครับนี่คือแถมมากับตัวเคสนะ แล้วเนี่ยเราก็เอาสายไฟที่มาจากตัว power supply มาเสียบแบบนี้นะครับมันจะเป็นข้อต่อนะก็ต่อ บิดบิดสักหน่อยนะครับเสียบคร่าวๆประมาณนี้โอเคสมมติว่าเสียบไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกันว่าป๊อกทำอะไรไปแล้วบ้างอันนี้มาดูอีกมุมหนึ่งนะครับมุมนี้ป๊อกก็ได้ทำการเสียบสาย Audio ด้านหน้าเคสไปเรียบร้อยแล้วนะครับ SD Audio แล้วก็ ส่วนนี้ก็เป็นสาย USB ด้านหน้าตัวเคสนะครับช่อง USB ด้านหน้าเคสถ้าไม่เสียบมันก็จะใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะครับไอตัว SD Audio ถ้าเราไม่เสียบไอแจ็คเสียบลำโพงแจ็คเสียบหูฟังด้านหน้าเคสก็จะใช้ไม่ได้ ส่วนนี้ก็เป็น USB 3.0 นะครับไอ USB สีน้ำเงินน่ะด้านหน้าเคสถ้าไม่เสียบก็ใช้ไม่ได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก front panel ต่างๆนะผมพวกปุ่ม power switch ปุ่ม reset ไฟแสดงสถานะเครื่องไฟสีน้ำเงิน หรือว่าจะเป็นพวกไฟฮาร์ดดิสก์ไฟ SSD เวลาอ่านข้อมูลมันก็จะกระพริบปิ๊บปิ๊บปิ๊บแบบถ้าเราไม่ได้เสียบตรงนี้ มันก็จะเปิดเครื่องไม่ได้กดปุ่ม reset ไม่ได้หรือว่าไฟอาจจะไม่ติดนะครับเดี๋ยวแอดป๊อกจะแปะลิงก์ที่แอดป๊อกสอนไว้ละเอียดให้แล้วกันนะครับเพราะว่าแอดป๊อกพูดไปหลายหลายครั้งแล้วนะครับเดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้เผื่อใครอยากเรียนรู้เรื่องการเสียบสาย front panel เดี๋ยวเร็วๆนี้แอดป๊อกจะมาสอนเสียบโดยไม่ต้องเปิดคู่มือนะครับให้อ่านโค้ดที่เป็นบอร์ดเอานะครับอันนี้ง่ายนะครับง่ายมั้งง่ายสำหรับแอดป๊อกอาจจะยากกับสำหรับคนอื่นนะครับเอาล่ะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาติดตั้งการ์ดจอกันเลยครับการ์ดจอที่ใช้ก็อย่างที่ได้บอกไปเลยนะครับการ์ดจอ RX 6600 ความแรงเนี่ยบอกเลยว่าแรงมากๆครับเล่นได้ทุกเกมปรับภาพสูงสูงสุดได้เลยนะครับประมาณนี้นะผมของ ASRock นะครับมาดูหน้าตาของเขากันนะครับก็พัดลมใหญ่2ตัวเลยนะครับผมพร้อม ฟินระบายความร้อนขนาดใหญ่นะครับแน่นอนว่า ระบายความร้อนดีเย็นแน่นอนนะครับ แล้วก็แกะตรงนี้ออกด้วยนะครับถ้าเราไม่แกะเดี๋ยวการ์ดจอมันจะอมความร้อนนะครับก็แกะด้วยนะครับอย่าไป ปิดมันไว้ บางรุ่นเขาก็จะบอกว่า ให้แกะก่อนใช้นะครับมันก็จะมีสติกเกอร์สีเหลืองๆบอก แกะออกเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ แล้วก็ด้านใต้ไหมครับผมมี heat pipe สีทองแดงนะผมช่วยในการระบายความร้อนดีมาก เสียบหน้าจอได้ทั้งหมดถึง4หน้าจอพร้อมกันนะครับด้านหลังก็มี backplate สวยงามนะครับป้องกันฝุ่นป้องกันคราบต่างๆนะครับแล้วก็มี heat pipe ตรงนี้อีก1เส้น นะครับพาดไปพาดมาก็ช่วยในเรื่องของการ ระบายความร้อนนั่นเองก่อนที่เราจะติดตั้งก็ถอดนี้ออกมาฟึบ โอเคใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวติดตั้งการ์ดจอก็ไปติดตั้งสายไฟเลี้ยงการ์ดจอ ก็เสร็จแล้วนอกนั้นก็ไปเก็บสายตาม ศิลปะของแต่ละคนเลยนะครับง่ายๆอันนี้คือ basic เลยนะผมประกอบคอมแบบนี้คือ basic ไม่ได้แบบอัปเกรดอะไรเพิ่มเติมไม่ได้มีชุดน้ำไม่ได้มีพัดลมไม่ได้ sink ไฟ RGB อันนี้คือ basic มาตรฐานนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปครับทีนี้เราก็เช็คเลยนี้ก่อนนะครับเผื่อเรายังไม่ได้ แกะ ตรงนี้ออกนะเพราะว่าไม่แกะเดี๋ยวมันเอาการ์ดจอสอดไม่ได้นะครับโอเค แล้วก็เอาการ์ดจอมาใส่เลย เล็งสลักดีๆครับผมดูทองเหลืองให้มันแบบลงไปให้แนบสนิทนะครับตรง แผ่นทองเหลืองการ์ดจอนะครับเรียบร้อยครับผมหน้าสัมผัสตัวทองเหลืองกับตัว สล็อตเมนบอร์ดแนบสนิทกันเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ ขันน็อตกลับเข้าที่เดิมนะครับแล้วก็เอาน็อตมายึดการ์ดจอแถมให้อีกนิดแล้วกันบางคนอาจจะงงว่าไอ้หน้าสัมผัสการ์ดจอกับหน้าสัมผัสเมนบอร์ด จะรู้ได้ยังไงว่ามันแนบสนิทเนี่ยครับ มันจะไม่เห็น สีเหลืองนะผมมันจะไม่เห็นสีเหลืองตรงแถบตรงนี้นะครับก็คือเห็นไหมมันแนบสนิทกันเลยนะครับให้เช็คให้ดีนะครับ อย่าให้เห็นแผ่นทองเหลืองของการ์ดจอนะครับอันนี้คือ แนบสนิทแล้ว อ่ะเรียบร้อยครับติดตั้งยากนิดนึงนะครับพอดีเคสมันถูกนะครับ <laughs> อันนี้พูดตามความจริงเลยถ้าเคสถูกเรื่องการออกแบบการวางตำแหน่งนั่นนี่มันจะติดติดขัดขัดนิดๆหน่อยๆนะครับบางเคสก็ไม่นิดหน่อยแหละยากเลยแหละนะครับต่อมาเราก็จะมาใส่ สายไฟเลี้ยงให้การ์ดจอกันนะครับแล้วก็ นี่ก็เสียบแบบนี้เลยครับ8 พินนะครับปุ๊บ นี่ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เหลือ จัดสายแค่นั้นเองนะครับจัดสายอ่ะเพื่อนๆก็ ลองไปจัดสายกันดูนะผมว่าจัดยังไงให้มันสวยงามนะครับเดี๋ยวป๊อกจะเปิดคลิปใหม่ทีตอนประกอบเสร็จแล้วกันนะครับไปนี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับป๊อกก็ไปลง Windows มาเสร็จสรรพพร้อมใช้งานเลยนะครับก็ลงโปรแกรมพื้นฐาน แล้วก็เดี๋ยวเหลือโหลดเกมพวก FiveM Valo Apex pubg อะไรพวกนี้นะครับก็มาถ่ายคลิปให้ดูก่อนพวกกล่องอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยadpok ก็จะให้ลูกค้าไปเลยนะครับของทุกชิ้นเป็นมือหนึ่งนะครับผมประกันเริ่มต้นตั้งแต่ 1 ปีถึง 3 ปีผม 1 ปีมีอะไรบ้างก็อย่างเช่นพวกเคสส่วนใหญ่ก็จะประกัน 1 ปีนะครับถ้าราคาถูกๆเนาะแต่ถ้าแบบเป็นเคสราคาแพงหน่อยก็ประกัน 2-3 ปีเนาะส่วนพวก 3 ปีมีอะไรบ้างก็พวกการ์ดจอเมนบอร์ด CPU ส่วนประกัน lifetime จนกว่าจะเลิกผลิตเนี่ยก็พวกแรมอะไรอย่างนี้นะผม SSD ส่วนใหญ่ก็ประมาณ 3 ปีนะถ้า บางรุ่นบางยี่ห้อก็จะ 5 ปีนะครับอ่ะมาดูในส่วนของตัวเคสผมเคสสามารถเลือกได้หลายแบบเลยนะครับมีเป็น 10-20 แบบเลยหรือว่าจะแบบแนวตู้ปลาก็ได้ผมตัวนี้ก็ด้านหน้าจะเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็ตรงนี้สามารถปรับโหมดไฟได้จะเป็น RGB หรือว่าจะเป็นลูกเล่นไฟวิ่งก็ได้เช่นกันนะครับสามารถ sync ไฟได้นะแต่ต้องเป็นเมนบอร์ดที่รองรับการ sync ไฟนะครับเมนบอร์ดตัวนี้ยังไม่รองรับการ sync ไฟ จะปรับไฟด้านหน้าแค่ได้แค่ตรงปุ่มนะครับส่วนพัดลมก็จะวิ่ง auto เพราะว่ามันเมนบอร์ดไม่รองรับการ sync ไฟนะครับ ไฟด้านบนก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนภายในเคสนะครับก็เคลียร์สายไฟให้ เรียบร้อยนะครับพร้อมใช้งานเลย ในส่วนของพวก ด้านบนมีปุ่มอะไรบ้างตัวนี้ก็ มี USB 3 ช่องเลยนะครับมีที่เสียบหูฟังที่เสียบไมค์นะครับ ปุ่มรีเซ็ตปุ่มปรับไฟนี่ปรับตรงนี้ นี่ครับเห็นไหมก็จะเปลี่ยนสีไปแบบนี้นะครับ แต่ไฟพัดลมไม่เปลี่ยนนะเห็นปะประมาณนี้ ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะ บอก โลโก้ power supply นะครับด้านข้างเป็นกระจก temper glass นะครับ adpok ไม่ได้เอามาปิดไว้ให้ดู นะครับก็เสร็จสรรพพร้อมส่งแล้วนะครับส่งฟรีทั่วไทยมีเก็บเงินปลายทางรับ บัตรเครดิตนะครับหรือว่าใครอยากจะใช้ส่วนลด Shopee 2,000 ถึง 4,000 ก็มีเช่นกันนะครับรอกดโค้ดส่วนลดได้นะครับถ้าใครอยากคุ้มก็รอโค้ดส่วนลด Shopee ช่วงต้นเดือนสิ้นเดือนกลางเดือนเนี่ยก็จะมีประมาณ 2-3 รอบต่อเดือนเลย นะครับถ้าสนใจสั่งคอมนะครับผมก็ทักมาได้เลยเดี๋ยวป๊อกจะไปส่งคอมแล้วนะครับผมสวัสดีครับ